โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแมป Haze Piece กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำฮาคิสังเกต V สอง นะครับผมสำหรับมือใหม่นะว่าเอามาจากไหนหายังไงนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับผมเราต้องไปที่เกาะ Bubble Island นะครับผมหรือว่าเกาะเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมก็มาถ้าใครไปไม่ถูกก็มาตามผมได้เลยนะครับผมก็มันน่าจะไปทางนี้นะอ่ะมายืนตรงนี้นะครับผมมายืนประมาณตรงนี้แล้วก็เฉียงประมาณตรงนี้นะเออแล้วก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกาะ Bubble Island กันนะครับผมไป โอเคทุกคนเราก็ถึงเกาะ Bubble Island แล้วนะครับผมก็ฮาคิสังเกต V สอง จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแม่ฮาคิสังเกต V สอง จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ใช้เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ใช้เงินเนี่ย สองแสน เบลีนะครับผมในการซื้อเนาะก็ฮาคิสังเกต V สอง เนี่ยจะทำให้เราหลบการโจมตีได้ห้าครั้งนะครับผม V หนึ่ง เนี่ยหลบได้สามครั้งเนาะเออ V สอง เนี่ยหลบได้ห้าครั้งนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้นะครับผมก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมต้องมีเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มี สองแสน เบรีนะครับผมก็มีประมาณเนาะสำหรับฮาคิสังเกตนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยก็กดตัว R นะครับผมแม่มันจะเป็นแบบนี้เนาะอ่าก็กันได้ห้าครั้งนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว See you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.